เรื่องเริ่มต้นในย่านลิเบอร์ตี้ซิตี้ไมอามีรัฐฟลอริดา ไชรอนหรือที่เพื่อนเรียกว่าลิตเทิลเป็นเด็กผิวดำเงียบๆตัวเล็กขี้อายที่ถูกเพื่อนแกล้งประจำเขาวิ่งหนีการกลั่นแกล้งเข้าไปซ่อนตัวในบ้านร้างฮวนพ่อค้ายาใจดีพบเขาและพากลับไปที่บ้านฮวนและแฟนสาวของเขาเทเรซาดูแลไชรอนอย่างอบอุ่นทำให้เขาได้พบกับความรู้สึกของบ้านที่แท้จริง แม่ของไชรอนชื่อพอลล่าติดยาอย่างหนัก และเริ่มมีท่าทีหงุดหงิดเมื่อลูกชายสนิทกับฮวนมากเกินไปความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกเริ่มตึงเครียดไชรอนถามฮวนว่าคำว่า faggot หมายถึงอะไร และผมเป็นหรือเปล่าฮวนไม่ตอบว่าเขาเป็นหรือไม่แต่บอกว่า เธอไม่ต้องให้ใครเรียกเธอแบบนั้น และไม่ต้องให้ใครตัดสินว่าเธอคืออะไร ตอนจบของช่วงนี้ไชรอนเริ่มเห็นแม่เสพยาอย่างชัดเจน และรู้สึกสับสนกับโลกที่เขาอยู่เขาเงียบมาก และยังไม่สามารถแสดงความรู้สึกของตัวเองได้ ไชรอนเข้าสู่ช่วงมัธยมปลายเขายังเป็นคนเงียบขรึมขี้อาย และตกเป็นเป้าแกล้งจากเพื่อนร่วมชั้นอย่างต่อเนื่อง แม่ของเขาเสพยาอย่างรุนแรงขึ้น และเริ่มเอาเงินจากลูกไปใช้ซื้อยา ไชรอนเริ่มสนิทกับเควินเพื่อนชายคนเดียวที่ยอมรับเขาคืนหนึ่งบนชายหาดเควินจูบไชรอนและช่วยให้เขาสำเร็จความใคร่ครั้งแรกเป็นช่วงเวลาที่งดงามแต่เต็มไปด้วยความสับสน วันรุ่งขึ้นที่โรงเรียนไชรอนถูกกลุ่มนักเลงรุมทำร้าย โดยเทเรลบังคับให้เควินต่อยไชรอนต่อหน้าทุกคนแม้เควินจะรู้สึกผิดแต่ก็ทำตามคำสั่ง วันถัดมาไชรอนระเบิดอารมณ์เขาเดินเข้าไปในห้องเรียนและใช้เก้าอี้ฟาดหัวเทเรลอย่างจังเป็นครั้งแรกที่เขาสู้กลับไชรอนถูกจับกุมและถูกส่งไปสถานพินิจไชรอนโตขึ้นเปลี่ยนลุคกลายเป็นชายหนุ่มล่ำบึกใช้ชื่อใหม่ว่าแบล็คเขากลายเป็นพ่อค้ายาในแอตแลนตาชีวิตเงียบเหงาแต่มีระเบียบ อยู่มาวันหนึ่งเขาได้รับสายจากเควินที่ไม่ได้เจอกันมานานเควินขอโทษและเชิญเขาไปเยี่ยมที่ไมอามีไชรอนไปพบเควินที่ร้านอาหารเล็กๆที่เควินทำงานเป็นพ่อครัวทั้งคู่พูดคุยกันแบบไม่อึดอัดเควินเปิดเพลงที่เคยเต้นด้วยกันตอนเด็กให้ฟังเควินพาไชรอนไปที่บ้านทั้งสองพูดคุยกันอย่างจริงใจไชรอนบอกว่าตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครแตะตัวผมอีกเลยและซบไหล่ของเควินอย่างเงียบเป็นฉากจบที่แสดงถึงการยอมรับการเยียวยาและความเปราะบางของความสัมพันธ์ชายกับชายที่ผ่านชีวิตอันโหดร้าย